ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล Smart Learning Space พื้นที่การเรียนรู้ยุคใหม่ที่ออกแบบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นการเรียนรู้ และตอบโจทย์ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียนในทุกช่วงวัย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลยางน้อย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลยางน้อย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ภายใต้การกำกับดูแลของนางสาวสังวาลย์ สุวรรณโสภา ผู้อำนวยการส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย มีบทบาทสำคัญในการเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับคนในชุมชน พร้อมบุคลากรที่มุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพผู้เรียน และจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับบริบทท้องถิ่น Smart People ผู้เรียนรู้ยุคใหม่ เรามุ่งสร้างผู้เรียนรู้ยุคใหม่ ที่มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหา และการทำงานร่วมกัน ผ่านการจัดกิจกรรมเชิงรุก และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ของตนเอง โดยนักศึกษา สกรระดับตำบลยางน้อย เข้าร่วมกิจกรรมเสริมทักษะการเรียนรู้ดิจิทัล การส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถด้านการใช้คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีในการเรียนรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโกสุมพิสัย เข้าร่วมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม สำหรับนักศึกษา สกรระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่อง เครื่องกรองน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ โดยได้รับรางวัลชมเชย Smart Technology การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ Smart Learning Space ของเราเชื่อมโยงการเรียนรู้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ใช้สื่อดิจิทัลและระบบออนไลน์ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเข้าถึงข้อมูลและเนื้อหาที่ต้องการได้ทุกที่ทุกเวลา มีอุปกรณ์เทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ ระบบอินเทอร์เน็ต และการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์ สกรระดับอำเภอโกสุมพิสัย สื่อการเรียนผ่านโปรแกรมออนไลน์ และห้องเรียนรู้ชุมชนตำบลยางน้อย เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำบลยางน้อยได้อย่างทั่วถึงและเข้าถึงได้ง่าย Smart Environment สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เราจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งความสะดวก ปลอดภัย และยืดหยุ่น รองรับกิจกรรมได้หลากหลาย และสร้างบรรยากาศที่กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ มุมอาชีพ มุมดิจิทัล มุมสร้างสรรค์ แผนผังการจัดพื้นที่หรือการใช้สอยภายในศูนย์ การจัดการสิ่งแวดล้อม มีระบบแสงสว่าง การระบายอากาศที่ดี Smart Content เนื้อหาทันสมัยและเชื่อมโยงท้องถิ่น เนื้อหาการเรียนรู้ของเราทันสมัยและเชื่อมโยงกับบริบทชุมชน บูรณาการองค์ความรู้ดั้งเดิมกับเทคโนโลยีใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยมีหลักสูตรสื่อการเรียนรู้บูรณาการกับบริบทชุมชน โครงการการจัดการกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ณ สวนสิไนบ้านหนองยาง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม Smart Partnership Innovation ภาคีเครือข่ายและนวัตกรรม เราสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ชุมชน พร้อมพัฒนานวัตกรรมที่ใช้ได้จริง เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับผู้เรียน นวัตกรรมที่พัฒนาร่วมกับชุมชน ผลิตภัณฑ์แปรรูป Smart Learning Space ไม่ใช่เพียงพื้นที่การเรียนรู้ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่จะพาผู้เรียนทุกคนก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นใจ